เธอตั้มบ่หั่น ยังงงกันอยู่บ่มันบ่ได้ง่ายๆคือไอ้ใหญ่เว้าอีหลีเนาะ งมบ่ขึ้นน่ะ คาต้นไม้
อืม ใช้ได้เลย ใช่แล้ว ลมก็ไม่มี
ดับเครื่องครับดับเครื่อง ดับเครื่องดับเครื่องครับดับเครื่อง ซ้ายนิดนึงครับซ้ายนิดนึง ขวานิดนึง โอเคมาซ้ายไป ขวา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  ขวาตรงๆเลยเบรกค่อยๆเบรก ลึกลึกลึกเลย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 
โอ้โห
ยอดมากเลยครับเลยสวยเลย
น้ำตาคอน้ำตาคอเป้า โอ้โหนักข่าว
เป็นไงครับเป็นไงบ้างครับผม
ฝันเป็นจริงแล้วครับผม
โอ้โห สุดยอดมากฮะ เจ๋วเลย
สุดยอดครับสุดยอด
เป็นไงฮะวิวข้างบนสวยไหม วิวข้างบนสวยไหมครับ
สุดยอดสวยมากครับ
สมกับที่ฝึกมาไหม สมกับที่ฝึกมาไหมครับ
อ๋อคุ้มค่ามากเลยครับ ค่ากับ การเหนื่อยของทั้งคุณครูแล้วก็ทั้งตัวผมเองครับขอบคุณมาก
โอเคครับผมเจ๋วเลย
คุณครูและพี่ทุกคนครับขอบคุณมาก
ครับ
รอนางเอก
คอยส่งคลิปไปเจ้าแล้ว
สวัสดีครับ เราชาวร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทยบ้านนะครับวันนี้เราได้นักบินใหม่อีกหนึ่งท่านนะครับ เขาคือน้องตั้ม บึงกาฬ รหัสของเขาก็คือ 6503 ครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องตั้มนะครับ วันนี้ก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะ first ได้นะครับแต่ปรากฏว่า เขาฟังคำสั่งได้ รวดเร็วว่องไวนะครับตอบสนองต่อคำสั่งได้ดี ก็เลย first นะครับ แล้วก็เขาก็ทำได้ดีมากเลย ขึ้นก็สุดยอดสวยงามลงก็สวยงามครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องตั้มครับสมกับความตั้งใจที่มาบินพารามอเตอร์ แล้วก็ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้บินอย่างปลอดภัย และก็ให้มีความสุขกับการบินพารามอเตอร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร่มบินครับผม
เย้
ครับ
สวัสดียอด
ยินดีด้วยนะคะน้องตั้ม บินให้ปลอดภัยนะคะ
หมดทุกคนบ่จ้า
ยินดีต้อนรับนะครับร่มบินกาฬสินธุ์ครับผมบินปลอดภัยทุกไฟบินครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ร่มบินกาฬสินธุ์ครับ ขอให้บินด้วยความสุขแล้วก็บินปลอดภัยทุกไฟบินนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีนะครับ
เซิร์นท่านอาร์ต
สิทธิ์พี่ไปเลย
สิทธิ์พี่อาร์ต
ตามลำดับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ตามลำดับ
บินสนุกดี
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ขอบคุณมาก
เสียยี่หดหลาย
สนุกในการบินนะครับ
เอาเดี๋ยวตามพูดไม่ออกแล้วเอาเดี๋ยวตามพูดไม่ออกแล้ว รถไฟน้ำตาไหล
ขอให้บินด้วยความสนุกปลอดภัยทุกไฟนะจ๊ะ
จะพูดอะไรก็พูดไม่ได้แล้ว ตื่นเต้น
ขอบคุณมากครับ
ปลอดภัยนะคะ ทุกไฟเลยนะคะ
เหลือใครเอ่ยเหลืออาจารย์ครับ
โอ้โหครับผมคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับผมเนี่ยเขาชื่อว่าตั้มครับผมเสียตั้มจากบึงกาฬฮะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสักครู่ครับสักครู่ครับ ต้องให้เกียรตินะฮะ เสียตั้มซะหน่อย โอ้โห รับเอาเลยครับ โอ้โห ครับผมเสียตั้มครับผมไม่ธรรมดาจริงครับแม่มาฝึกตอนแรกจะ First flight นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ First flight แต่วันนี้ First flight เรียบร้อยครับผมยูฮูสุดยอดครับผมเลยขอให้บินปลอดภัยครับขอให้บินบินนะครับเพราะท้องฟ้าเป็นของ
เรา
ยู ไม่เคยดูคลิปเลย
ไม่ออกเลยมันตก
โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
ไม่เคยดูคลิปเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้
ขอบคุณสิทธิ์พี่ทุกคน
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
บินสวยบินสวยเยี่ยมครับสุดยอดมากเลยครับ เร็วมากบินตามแทบไม่ทันเลยเรา
กับสิทธิ์พี่6502
โอ้ยังจำได้อยู่นี่นี่
ขอบคุณครับสุดยอดครับ
First ไปแล้วครับหนึ่งลายครับ first แล้วพี่เปาพี่เปา
ใครพี่เปาโอ้ยสกาย100 S
เอาพี่เปาจะลดน้ำขยับไว้ใกล้หน่อย
ลดน้ำเอา
พี่เปาจะลดน้ำด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับสกายใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เปาลดให้สกาย
60,000ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่
สกาย60,000ขอบคุณครับเขาบอก
โอ้ยแกพูดจริงๆมากเสียตั้ม
โอ้อะไรแค่พูดของ60,000แค่นี้สัญญาณหายเลยเหรอ
ลดให้สิน้อง60,000บอกครับพี่เปา จบมือให้แล้ว
วางสายเลย
ปั๊มมันก็สิขึ้นตั้งแล้วก็ต่อเลย
วางสาย